แรร์ไอเทมห้าโคตรยากวันนี้ครับผม อันนี้ครับเป็นพระร่วงยืน พิมพ์โบราณเนื้อดินยุคต้นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามครับผม อันนี้พ่อกวยสร้างเองทอดพิมพ์เองและมวลสารท่านเองครับ อันนี้แรร์ไอเทมครับผม สภาพสวยกริบ แรร์ไอเทมตรงที่ว่านี่ครับเห็นๆเลย เป็นเนื้อสี two-tone ครับ แล้วเป็นเนื้อโซนเข้มด้วยอ่าพระโดดเด่นมาก มีหน้ามีตาทั้งห้าครับ พิมพ์นี้หายากมากนะครับอ่าหายากกับพิมพ์นี้ มีลงหนังสือชัดเจนเลยพิมพ์นี้ นี่ทับสวยกริบเลย นี่โอ้โหสวยกริบเก่าแท้ดูง่ายล่างลายนิ้วมือตั้งห้าอ่า แรร์ไอเทมสี่ two-tone อีกตั้งห้าครับ อันนี้หายากจริงครับ ผมแบ่งบูชาเท่านี้ครับอ่าถ้าไม่มีคนชอบก็เดี๋ยวผมเก็บไว้เถอะแบบนี้นะเก็บได้ยาวๆครับ แบ่งบูชาเอาเท่านี้พอ เอาไปสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีครับ ไม่ได้พารานี้ข้อเก็บไปก่อนละกันครับหายาก พิมพ์นี้หายากมากอ่าแค่พิมพ์นี้เนื้อแดงเขาก็แบ่งกันแพงแล้วอะเออนี่ถ้วยให้ two-tone อีกล่างลายนิ้วมืออีก เอาเท่านี้ครับสามพันสี่เก้าเก้าส่งฟรี ไม่โดนเดี๋ยวน้องเขาเก็บไว้ หายาก สวยต่างหาก